ขับรถเล่นมาเรื่อยๆก็มาถึงบ้านนายางกลักเนาะครับตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับนี่ก็มาถึงนายางกลัก วิทยาคมนะครับนี่ครับมาถึงหน้าโรงเรียนแล้ว ก็ขี่เล่นมาเรื่อยๆครับขับเล่นมาเรื่อยๆอันนี้ผมมาจากทางเทพสถิตเลยครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอซับใหญ่นะครับ นี่ผมก็อยู่ถึงถนนสี่เลนที่จะเข้า บ้านนายางกลักนะครับ ถนนผิวถนนเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ครับเฮ็ด ถือว่า พัฒนาไปหลายเนาะครับสำหรับบ้านนายางกลักเนาะ ถนนก็สะดวกสบายครับเป็นสี่เลนเลย วันนี้เราก็ใกล้ถึง หมู่บ้านของนายางกลักแล้ว ครับมาสองข้างทางก็เป็น ป่าอ้อยกับป่ามันแหละครับส่วนมากที่เป็นพืชเศรษฐกิจของ ตำบลนายางกลักและอำเภอเทพสถิตเนาะครับส่วนมากก็ที่ปลูกเป็นปลูกมันกับปลูกอ้อยเนาะครับ ขับมาเรื่อยๆก็ มื้อที่ผมไปนั่นก็เป็นมื้อที่มีตลาดนัดพอดีเนาะครับ นี่แยกทางหน้านี่จะเป็นแยกออกไปซับมงคลได้นะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปมันจะออกไปซับมงคล ถ้าเราตรงไปก็ที่ไป ฮอดบ้านซับใหญ่นะครับอำเภอซับใหญ่ ก็ขี่จากนายางกลักไปก็บ่ไกลครับ ของอำเภอซับใหญ่ทางขวามือเรานี่ก็เป็น อบต.นายางกลักนะครับอบต.นายางกลักแล้วก็ตลาดนัดอยู่ติดกับอบต.เลยนะครับ นี่ทางหน้านี่ก็เป็นแยกนะครับแยกเลี้ยวซ้ายออกไป ทางนี้จะออกไปพูนครับบ้านซับมงคลนะครับออกไปซับมงคลได้เด้อพี่น้อง แล้วก็ไปหนองบัวแดงไปหนองบัวระเวได้นะครับเส้นนี้ เส้นนี้ก็ไปได้ครับเส้นนี้จะออกบ้านซับใหญ่เนาะครับออกซับใหญ่ไปแล้วก็เข้าละเวได้คือกัน แล้วก็ออกไปทางบำเหน็จนรงค์ก็ได้ครับ นี่ก็พาพี่น้องขี่รถเลาะเที่ยวเบิ่งบ้านเมืองของ บ้านนายางกลักเนาะครับ ก็มีความเจริญแล้วก็บ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่ครับบ้านนายางกลักตำบลใหญ่พร้อม ถนนสี่เลนแต่ก่อนบ่บ่มีเกาะกลางนะครับเพิ่นจะเอาถังมาตั้งไว้แล้วมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเกินไปนะครับบัดนี้เพิ่นเลยเฮ็ดเป็นเกาะกลางก็ดีคือกันครับเพื่อความปลอดภัยของ ชาวบ้านนะครับที่เที่ยวทางเที่ยวถนนนะครับ เพราะว่า รถบางคันเพิ่นบ่รู้พื้นที่เพิ่นขับเร็วเนาะครับที่เข้ามาในเขตชุมชนของบ้านนายางกลักนะครับเพิ่นขับเร็ว มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นเกาะกลางผมว่าก็ดีถือว่าดีคือกันอันนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยจนถึงวัดใหญ่แล้วนะครับวัดใหญ่บ้านนายางกลักเนาะครับนี่คือวัดใหญ่ นี่ก็ เข้ามาในเขตพื้นที่ตลาดแล้วนะครับ สองข้างทางก็ส่วนมากก็ที่ขายวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตรเนาะครับแล้วก็ของอยู่ของกินนะครับ แล้วก็มีปั๊ม พี ที สองข้าง ขับตรงมาเรื่อยๆอันนี้เป็นถนนที่เพิ่น ลาดยางใหม่นะครับปรับเป็นสี่เลนใหม่ ก็เป็นถนนที่สวยอีกเส้นหนึ่งนะครับของนายางกลักแล้วก็บรรยากาศดีครับสำหรับตำบลนายางกลักเนี่ย เดี๋ยวซอยซ้ายมือนี่ก็ไปพู้นเด้อเดี๋ยวที่งวดหน้าผมสิไปพาไปเที่ยว วัดถ้ำหม้อนะครับ แล้วก็ออกบ้านโคกอนุ แล้วก็ออกไปพู้นครับ เดี๋ยวพาขี่รถเลาะเล่นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้เอาแค่ในบ้านนายางกลักก่อนนะครับ ขี่เล่นๆถนนนายางกลักให้เบิ่งก่อน สำหรับผู้ใดอยู่บ้านนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ ผู้ใดอยู่นายางกลักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ขี่เล่นมาเรื่อย ขี่เพลินๆครับ ถนนเพิ่นงามดีครับ เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วมันงาม แล้วก็ตีเส้นจราจรใหม่เนาะครับ มันเลยเบิ่งงามสดใสดีครับ สำหรับผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปนี้ไปพลางๆก่อนนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กลับบ้านกลับช่องก็เบิ่งคลิปที่ผมลงนี่ละไปพลางๆก่อน นี่ถนนหนทางก็ดีครับ พอแยกขวาทางหน้านี่จะขึ้นไปบ้านบุชนวนเนาะครับ ขึ้นไปทุ่งกังหันลม บ้านบุชนวนเนาะ ทางขวามือเรานี่ครับ จะมีแยกขวาเข้าไปเนาะ จะขึ้นไปทางเขาจะเป็นทุ่งกังหันลมอยู่ข้างเทิงเนาะครับ เนี่ยครับ แยกนี่ครับ เลี้ยวขวาเข้าไปเลย ถ้าขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะ อยู่เทิงเขาพอดีครับ บรรยากาศดีครับเทิงพุ่น แต่ว่าเราฟ้าวกลับบ้านนะครับ เรามุ่งหน้าสู่อำเภอซับใหญ่นะครับ แล้วก็เข้าหนองบัวระเวเพื่อจะกลับบ้านเราเนาะ ก็เลยเอาถนนหนทางสวยๆมาฝากนะครับ ผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่เด้อครับ นี่คือบ้านนายางกลัก ตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับ สำหรับคลิปหน้าที่ไปบ้านใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ